สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับถอดรหัสข่าวด่วน สรุปข่าวชัดย่อยง่ายครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสประเด็นร้อนที่กำลังคุกรุ่นในโลกไซเบอร์ เมื่อมีรายงานว่าสงครามไซเบอร์ระหว่างไทยกับกัมพูชากำลังทวีความรุนแรงขึ้น และที่น่าตกใจคือมีข่าวลือว่าแฮกเกอร์จากเกาหลีเหนืออาจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ อาจารย์รัสครับ เรื่องนี้เป็นมาอย่างไรครับ
สวัสดีค่ะคุณเอก นี่คือสถานการณ์ที่น่าจับตาอย่างยิ่งค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การโจมตีทางไซเบอร์ธรรมดา แต่เป็นการยกระดับความขัดแย้งไปอีกขั้น เมื่อมีผู้เล่นระดับโลกเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
เริ่มต้นจากอะไรครับอาจารย์
หน่วยงานด้านความมั่นคงของเราได้รายงานว่า กัมพูชากำลังใช้ปฏิบัติการโจมตีทางไซเบอร์ต่อประเทศไทยอย่างจริงจังค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนาที่สำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศค่ะ
แล้วข่าวเรื่องแฮกเกอร์เกาหลีเหนือเข้ามาเกี่ยวข้องนี่จริงเท็จแค่ไหนครับอาจารย์
นี่คือประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้น่าตกใจขึ้นไปอีกค่ะ พลโทชาชัยชัยเกษม ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการไซเบอร์ทหาร ได้เปิดเผยว่า กัมพูชาถูกกล่าวหาว่ากำลังใช้แฮกเกอร์เกาหลีเหนือในการโจมตีทางไซเบอร์ต่อไทยค่ะ ข้อมูลนี้ยังสอดคล้องกับรายงานจากหน่วยงานเฝ้าระวังไซเบอร์อื่น ๆ ด้วยนะคะ
แล้วแฮกเกอร์เหล่านี้เป็นทหารรับจ้างหรือมีความเชื่อมโยงทางการเมืองครับ
ยังไม่ชัดเจนค่ะคุณเอกว่าแฮกเกอร์เหล่านี้เป็นทหารรับจ้างที่ถูกจ้างมา หรือเป็นการเข้ามาเกี่ยวข้องจากความสัมพันธ์ทางการเมือง ระหว่างกัมพูชาและเกาหลีเหนือโดยตรง แต่ที่แน่ ๆ คือแฮกเกอร์เกาหลีเหนือมีชื่อเสียงระดับโลกในด้านความสามารถสูงมาก และเคยมีประวัติขโมยคริปโตได้เงินเป็นพันล้านดอลลาร์มาแล้วด้วยค่ะ
แล้วประเทศไทยของเราเตรียมรับมืออย่างไรครับ
ทางไทยเราก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะ มีการพัฒนาหน่วยบัญชาการไซเบอร์ทหาร ซึ่งก่อตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อ 1 ตุลาคมปีที่แล้ว และได้รับงบประมาณ 97 ล้านบาทสำหรับปีงบประมาณ 2569 เพื่อเสริมขีดความสามารถของหน่วยนี้ งบประมาณนี้จะใช้ในการพัฒนาระบบป้องกันและกู้คืนเว็บไซต์ จากการโจมตีและการขโมยข้อมูลค่ะ
นี่คือภัยคุกคามที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ อาจารย์รัส
ใช่ค่ะคุณเอก เน้นย้ำให้เราทุกคนตระหนักและระมัดระวังถึงภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น จากการร่วมมือกันระหว่างแฮกเกอร์กัมพูชาและเกาหลีเหนือค่ะ
สำหรับวันนี้ถอดรหัสข่าวด่วนสรุปข่าวชัดย่อยง่ายลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ